ของจังหวัดเชียงรายค่ะ เหนือสุดในสยามชายแดนสามแผ่นดิน ถิ่นวัฒนธรรมล้านนาล้ำค่าพระธาตุดอยตุงนะคะ ไปค่ะ เราไปไหว้พระกัน สวยจริงๆค่ะ สวยมาก มีคนมาไหว้ก่อนเราแล้วค่ะ เป็นเด็กสองคนนี้เองค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมสองข้างทางนะคะ มีระฆังทั้งสองข้างทางเลยค่ะ แต่ในที่นี้เราจะไม่ได้ตีไปนะคะ เราจะเดินชมไปเรื่อยๆค่ะ สงบราบรื่นมาก สงบร่มรื่นจริงๆ คนยังไม่มานะคะ มันยังเช้าอยู่ เราจึงไม่มีคนพลุกพล่าน บางช่วงก็เลยจะใส่แมสบ้าง ถอดแมสบ้าง
เป็นทางลาดลงเขานะคะ เดินไปก็เหนื่อยไปค่ะ จะได้ยินเสียงหายใจหอบเหนื่อยๆนะคะ
นะคะ ธาตุดอยตุงค่ะ อันนี้บนพระธาตุดอยตุงนะคะ มองจากมุมสูง ที่เห็นดอกขาวๆคือดอกเสี้ยวนะคะ ของต้นเสี้ยว ชาวบ้านบอกว่านำดอกมาแกงได้ค่ะ ทำอาหารได้ อย่างเช่นเอามาแกงใส่เนื้อปลาอย่างเงี้ยค่ะ ได้ จิ้มน้ำพริกลวกจิ้มน้ำพริกได้ เห็นไหมคะ หมอกเต็มเลยค่ะ อากาศยังดีอยู่นะคะ เดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์แล้วนะคะ แต่บนดอยเนี่ยยังมีหมอกอยู่ ยังสวยงาม ยังงดงามค่ะ ตอนนี้ลมแรงมากค่ะ
ทริปนี้เป็นทริปที่เราไปเที่ยวที่จังหวัดเชียงรายนะคะ นอกจากเราจะไปที่พระธาตุดอยตุง เราก็มาที่พระตำหนักดอยตุงด้วยเช่นกัน ระหว่างทางลงจากพระธาตุดอยตุงก็จะต้องผ่านดอยช้างมูบนะคะ ซึ่งเป็นชายแดนที่ติดระหว่างไทยกับพม่าค่ะ โดยจะมีเพียงรั้วลวดหนามกั้นเอาไว้เท่านั้นนะคะ แต่ละฝั่งไม่ว่าจะเป็นฝั่งไทยหรือว่าฝั่งพม่า ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยรักษาการเหตุการณ์ให้อยู่ในความสงบนะคะ ซึ่งเราจะเห็นจากความสัมพันธไมตรีนะคะ ต่างฝ่ายต่างก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะคะ หยิบยื่นน้ำดื่มอาหารการกินให้กันเป็นประจำอยู่เสมอ รวมถึงพวกเราที่ไปเที่ยวทริปนี้ เราก็มีของฝากไปให้ประเทศเพื่อนบ้านด้วยค่ะ ดอยช้างมูบนี้สูงจากระดับน้ำทะเล 1,485 เมตรนะคะ มีระดับความสูงที่สูงมาก หมอกในเดือนกุมภาพันธ์ก็ยังมีให้เห็นอยู่หนานะคะ ทริปนี้ที่เราไปในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ดื่มด่ำบรรยากาศสองแผ่นดิน ร้านกาแฟในถิ่นสมเด็จย่า สายหมอกดอกไม้ละลานตา เชิญทุกท่านชิมชาและกาแฟ ร้านกาแฟผาม่วงคอฟฟี่ค่ะ